ครับ <coughs> วันนี้นะครับก็ได้ ทำหูแหนบนะครับทำตรงเตงนะครับเพราะว่าจะยกสูงขึ้นประมาณสามนิ้วนะครับ ก็กำลังทำกำลังเชื่อมอยู่นะครับไล่เก็บงานอยู่นะครับ ก็ นะครับก็ คืบหน้าไป ได้นิดหน่อยนะครับก็ ไม่มีเวลาทำนะครับทำแต่ตอนเย็นทำไปเรื่อยๆนะครับก็ ตอนนี้ก็ลอง ตั้งหูแหนบนะครับก็ยังไม่ได้เชื่อมนะครับกำลังไล่เชื่อมไล่เก็บอยู่นะครับ นะครับ อันนี้ตรงก็ทำตรงเตงใส่นะครับข้างหน้านะครับเพื่อ จะยกสูงขึ้นนะครับเพราะว่า ง่ายต่อการขับขี่ในทางวิบากนะครับรถอีแตนของเรานะครับก็ ตอนนี้ก็ได้ทำมา อีก อีกวันหนึ่งนะครับก็น่าจะได้ใส่ล้อนะครับก็ ทำหูแหนบหูโช้คนะครับ อันนี้ก็ได้ที่ของมาเตะมาเตรียมไว้แล้วนะครับทั้งสาแหลกทั้งโช้คนะครับ แล้วก็ล้อนะครับพร้อมแล้วนะครับ ก็ ให้ติดตามไว้นะครับเพราะว่าจะอัพลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า จนเสร็จจนใช้งานได้นะครับก็ ขอขอให้ สมาชิกนะครับที่ติดตามอยู่ครับก็ขอให้ ติดตามไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า อันนี้ก็ลงทุนไปเยอะแล้วนะครับก็ กำลังไล่เก็บหูแหนบนะครับก็ นะครับก็เชื่อมอยู่นะครับหลายตัวอยู่นะครับ นะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพราะว่า คันนี้นะครับก็ อีกประมาณสักเดือนหนึ่งก็น่าจะเสร็จนะครับก็ให้ติดตามไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับ